ครับผมผมแดเนียลครับผม
แดเนียล
ฝรั่งบ้านนอกฝรั่งบ้านนอก
ฝรั่งบ้านนอกแดเนียลเป็นคนอิตาลีเหรอครับ
เอ่อครับผมผมคนอิตาลีครับ
มาจากเมืองอะไรครับผม
แบร์กาโมครับแบร์กาโมอยู่เหนือครับประมาณจากมิลานก็ขึ้นไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ไม่รู้ว่าคนไทยเคยได้ยินบ้างไหมผมเป็นคนดูฟุตบอลนะ
ทีมอาตาลันตาครับ
โอเครู้จักแล้วคุณพูดไทยได้ขนาดนี้เนี่ยมันมันเป็นสาเหตุมันเริ่มมาได้ไงครับย้ายมาอยู่ไทยเหรอหรือยังไงฮะ
เอ่อครับผมก็เริ่มไปไปมาๆจากประเทศไทยตั้งแต่ก็ถือว่าเด็กอยู่ครับก็
อ๋อ
จากป่าที่อิตาลีก็มาป่าไทยก็
แต่แถวนั้นน่ะในอิตาลีเมืองเรามันก็น่าจะ
ผมบ้านนอกทุกประเทศครับอ่า
อ่าจะเป็นแบบ nature อยู่ในป่าในเขาอะไรอย่างนี้อ๋อเป็นเด็กแบบเขาเรียกอะไรรักธรรมชาติ
ทาซานเมาคลีผมอืมรู้จักกันหมดใช่
รู้จักหมด อ๋อเฮ้ยทาซานเป็นคนอิตาลีเหรอ
ไม่ใช่ครับแต่แบบป่ามันมาแบบมันคุมหลายประเทศเออ
อ๋อ อ่ามันมาถึงกันอยู่ดี <laughs> แล้วพอย้ายมาเชียงใหม่ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองเหรอครับหรือว่าก็แถวแถวธรรมชาติเหมือนกัน
ไปเรื่อย เออครับไม่ผม แถวแถวธรรมชาติครับน่าจริงๆผมมีผมมีญาติที่เป็นคนไทยด้วยก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมแบบอืมมา
ครับผม อ๋อ อ่าก็มาอยู่มามาใช้ชีวิตนะ
มา ที่ผมมาตอนนี้ผมก็คือมาเยี่ยมญาติอะไรประมาณนี้แล้วก็
อ่า
อืมเข้าไปในป่าตอนนี้ก็คือคนบ้านนอก
เป็นบ้านนอกไปแล้ว
พยายามมามามาดูบ้านไหนว่าเป็นยังไงนี่
<laughs> นี่มาในเมืองแล้วเป็นไงบ้างครับบ้านไหน
โอ้ดีครับไม่ผมไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก็ชอบครับชอบทั้งคู่ผมชอบทั้งคู่
อืมเชียงใหม่ถ้าในเมืองก็ก็เริ่มขายแบงคอกนิดนึงแล้วนะ
ตอนนี้ก
ใช่ไห็ มมันก็ เมืองแล้วแหละ
every everything is touristic now เออมีนักท่องเที่ยวทุกที่ครับไปที่ไหนก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝรั่งสองร้อยคนไทยฟรีเออโอเค
เออใช่ อืม เออว่ะอันนี้จริงนะยังมีอยู่นะมันเป็นเรื่องปกติเลย
<laughs> ผมเล่นนะผมเล่น <laughs> อย่าเพิ่งเครียดนะครับ
<laughs> มันก็มีบ้างใช่ไหมมันก็มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันก็ก็ชาร์จไป
แน่นอนไม่แน่นอนผมผมคิดว่า ถ้าเป็นเรื่องที่ท่องเที่ยวที่แบบวัดนะผมคิดว่าก็ก็ควรจะมีแบบค่าให้แบบปรับปรุงสถานที่อะไรอย่างงี้ผมคิดว่าถูกอยู่แบบ
แบบนี้ ครับครับ อืมก็ก็ make sense นะมาอยู่ไทยมาเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
รวมๆแล้วกี่ปีแล้วครับ
สองอาทิตย์ครับอืมใน
เฮ้ยสองคนที่พูดได้อย่างนี้เลย
ก็ผมก็แบบพยายามนะความพยายาม
อ๋อ
ผม
เก่งจังวะ
สิบมากกว่าสิบปีครับ
เอามาก็สิบปีแล้วระหว่างที่เราแบบอยู่ไปกลับอะไรเงี้ยในประเทศไทยครับมันมีอะไรแตกต่างกับประเทศอิตาลีบ้างไหมอืม
ใช่ครับ หลายอย่างเลยครับเพราะว่า <laughs> ผมจะชอบตอบว่า
อืมยกตัวอย่างได้ไหม
<laughs> จากหน้ามือเป็นหลังมือแบบ
เออเออเออ
ตรงกันข้ามแต่ก็
เออน่าสนใจ
ผมคิดว่าที่หลักๆเลยก็อาจจะแบบผมมาจากทางเหนือของอิตาลีด้วยแล้วอ่าก็เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงต่อเวลาเครียดกับการทำงานอะไรอย่างนี้
ครับผม อ่า ครับผม อืม
ยิ่งกว่าคนอิตาลีปกติอีกก็เลยมาที่ไทยก็เป็นความคิดที่แบบสามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆไม่แบบอยู่อย่างพอเพียงไม่ได้เครียดกับงานอะไรอย่างนี้ก็เลย
เหรอ ครับผม อืมอ๋อเปลี่ยน mindset
จะมีความแตกต่างตรงนี้ผมคิดว่าผมอยากจะอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้ครับคิ
อ่า
ตอนเครียดก็ควรจะเครียดแต่ถ้านี้ก็ควรจะ
ครับผม ไม่
คลายผ่อนคลายอยู่อย่างพอเพียงมีความสุขอืม
อืม ครับผมคือไม่ไม่ติดเล่นมากเกินไปอ่ะเอาแบบว่ากลางๆอันไหนจริงจังก็จริงจังอันไหนจะชิวๆก็เอ้ยเรา enjoy ได้
ครับ ใช่ อืมแต่คือคือทางฝั่งวันผมที่อิตาลีก็คือเราจะเครียดมากเกินไปใช่
ครับ เครียดมาก ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าทางเหนือของอิตาลีอย่างที่